ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 10 พฤศจิกายน 64 เนาะกับการเปิดตลาดนัดมือแรกนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมกับสิพาพี่พน้องนี่เลาะหาเบิ่งงัวทางนี้ครับพี่น้องครับ เอา ว่าราคาทางนี้สิเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับเจ็บผ้าฟรีผ้าน่องยางกันไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวจะเริ่มจากตัวผู้ตัวนี้แหละครับเพิ่งชัดเลนี่อันนี้ของไอ้วะครับ อันนี้ง่ายปะครับผมพูดไหน เอาจังเล่ตัวผู้นี่ว่าไปเท่าไหร่ครับจังสิ33,000นะครับพี่น้องครับวัวชาโลเล่อยู่นี่ก็มีให้เลือกชมหลายอยู่นะครับเด้อนี่33,000นะครับพี่น้องครับ ไอ้จังเล่ตัวแม่เนี่ยของไอ้บ่ครับ
ครับเป็นแม่ลูก
โอ้เป็นแม่ลูกกันนะครับเอาคู่นี่เท่าไหร่ครับตัวนี้เท่าไหร่
คู่นี้เปิดไว้
65,000นะครับคู่นี้นี่ก็เล่ตัวแม่มันนะครับเนาะ ตัวแม่ผสมไปครับเนี่ย
ผสมแล้วครับ
ผสมแล้วนะครับพี่น้องครับไส้เล่หรือไส้บามันครับ ไส้บามันนะครับเอาผู้ใด
ใส่CY133
CY133 ท่องไปครับนี่
ห้องนี่ผ่านรอบแล้วครับ
พันรอบเลยนะพี่น้องผู้ใดอยากจะได้งัวเล่นะครับเด้อสามารถแยกแม่แยกลูกได้นะครับพี่น้องครับ เอาไปฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับไป
087
087
863
863
8451
8451นะครับเด้อ อันนี้งัวมาจากบ้านไหนเนาะครับนี่
ว่าอำเภอบรบือครับ
บรบือนะครับพี่น้องเอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวพายางเขับไปเบื้องทางนี้นะครับพี่น้องครับ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ฉันรู้จักมิตรเชียงยืน IVF Center นะครับผม นะครับ15เบื้องไอ้คูนี่ครับพี่น้องเป็นตัวแม่ทั้งสองนะครับได้ตัวงัวแดงกับงัวบดนะครับพี่น้องครับ เอาไอ้ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
35,500ครับ
35,500นะครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้องนี่35,500นะครับเด้อ นี่เดี๋ยวเบื้องตัวขาว ตัวนี้ขายแล้วจังซี่ขายไปเท่าไหร่ครับไอ้
38,500
38,500พี่น้องครับตัวนี้เพิ่นขายแล้ว38,500นะครับเด้อ นี่ อันนี้เจ้าเดียวกันป่ะครับนี่ คนละเจ้าเดี๋ยว ตัวนี้ท่านได้ขายเนาะเดี๋ยวขอเบอร์โทรไปเพื่อผู้มักตัวนี้ครับผม ไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ
096
096
778
778
6200
6200นะครับพี่น้องครับเอาสูงกว่า440ได้แล้วล่ะพี่น้องครับ โดยประมาณเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวนี้ตัวนี้พอว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
30
30,000นะครับพี่น้องตัวแม่นะครับนี่ มื้อนี้พอมาหลายบ่ครับ ตัวนี้30นะครับพี่น้องครับ30,000เนาะเบื้องมุมกว้างๆครับผม เป็นงัวออกสีนวลๆเนาะตัวนี้แหละครับเท่าไหร่ครับนี่35,000เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเบิ้ง ตัวนี้ทองแล้วเด้อครับพี่น้องครับ35,000ครับผมอันนี้ทองพอได้เนาะครับนี่ ทองโตหรือหลอด
งัวอัน มันงัวตัวอย่างงัวบ้านบ้านไหนมันซื้อมาได้งัวบ้านก็ไม่นี่ไหม
โอ้เป็นพอพันธุ์ไก่โค้มโตนะครับเนาะเอานี่แหละครับตัวนี้ทองเอาฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับผม
096
096
650
650
6912
6912นะครับเด้อเอางัวสาวกับงัวทองครับพี่น้องครับเบิ้งเอาอยากจะได้แบบนี้เบอร์ อันนี้ลูกมันตินี่ ส่งลูกหนาอยู่ตลอดพี่น้อง อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับพี่น้องครับ นี่ นะครับเด้อลูกมันการส่งลูกไปยังไงอยากจะได้ก็โทรตามเบอร์นี่แหละครับพี่น้อง เอา แต่ที่พายางไปเบิ้งไว้นะครับพี่น้องครับ หลบบัวก่อน นี่หาเบิ้งงัวหน่อยๆทางนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ งัวเท้าตัวนี้ครับพี่น้องครับอันนี้น่าจะเป็นงัวแยกลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ ถ่ายใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ แม่ถามได้จังสี่ตัวว่าเท่าไหร่ครับนี่
41จ้ะขายลูกเอาลูกมันไปส่งเพิ่นแล้วจ้ะ
สี่ เพราะว่างัวตบเต่านมใหญ่ๆแยกลูกอันนี้41,000เด้อครับพี่น้องครับโตสูงใหญ่อยู่145ได้แหละครับส่วนสูงตัวนี้
จ้ะ
อันนี้ให้ลูกไว้จักตัวเหรอครับ
มันก็สิบ่สองตัวแล้วบ่จ้ะ
ประมาณ 2ตัวนะครับพี่น้องมื้อนี้เอามาจากตัวครับ
เอามาแม่ลูกนี่ล่ะจ้ะเพราะเขาจะเปิดตลาดใหม่
โอ้แยกลูก ครับเอาต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้อเอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
จ้ะจ้ะ 082
082
069
ครับ
3867จ้ะ
ครับผม จากบ้านไหนเนาะครับแม่
กาฬสินธุ์จ้าอำเภอเมืองจ้ะ
กาฬสินธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะลองโทรสอบถามดูได้นะครับ นี่เดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่ลูกแดงๆคู่นี่ครับพี่น้องลูกนี่แดงจนแสบตาขึ้นมานั่นแหละนี่เด้อแดงใหม่ๆแบบนี้พี่น้องมักน้ำบ่ครับผมอยากจะได้เดี๋ยว สิถามให้เบิ้งครับพี่น้องครับว่าจังสิแม่ลูกโตแม่นี่เพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับเด้อ ไอ้ นี่นะครับคู่นี่เท่าไหร่พอ
ครับ คู่นี่อยาก90ครับ
อยากจะได้90นะครับพี่น้องครับอันลูกของพ่อได้ครับยืนอยู่นี่
กล้วยบัน งัวบ้านๆครับช่วง
งัวบ้านๆนะครับ
บ้านๆครับพอกับบ้านกัน
แต่ว่าตัวสีแดงดีครับพี่น้องครับเอาดูมุมกว้างๆเด้อผู้ใดอยากจะได้ก็ลองโทรถามเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรไปให้ว่างัวเพิ่นยังบ่ฝากเบอร์โทรนะครับ
โอ้เบอร์โทรไว้ตัว 088
ครับ 088 ครับ
320 3286
งัวอยู่บ้านไหนเนาะครับนี่
บ้านหนองอีตื้อ
น้องอีตื้อ
อำเภอกันทรวิชัย
น้องอีตื้อกันทะละ นี่นะครับพี่น้องครับเอาอยากเบิ่งรายละเอียดไปเบิ่งอยู่คอกครับขันเพิ่นบ่ขายอยู่นี่ก่อนพี่น้อง อยู่คอกมีอีกบ่ครับพ่อ
มีอีกอยู่ครับ
มีด้วยครับเด้อเอาอยากจะได้แบบนี้เดี๋ยวสิพาเบิ่งงัวสาวตัวนี้นะครับว่าเพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้ ตัวนี้พ่อว่าเท่าไหร่ครับจังซี่
โอ้ยพ่ออยากขาย46,000
อยากจะขาย46,000นะครับพี่น้องครับ
กันบ่ถือกันส่งให้ฮอดบ้านพุ่นนี่
<laughs> โอ้ถือการส่งให้หัวบ้านเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางขังทางนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมพอดีเหล็กเพื่อเลี้ยงแขครับพี่น้องครับ อยากจะได้41โอ้46นะครับพี่น้องครับคันถือใจไปส่งฮอดบ้านครับพี่น้องครับ วัวสาวด้วยครับพี่น้องเด้อ เอา นี่แหละครับพี่น้องเอา
คุยกันได้ก็ว่าก็ว่าขายเลยดอกกัน
มองเอากระสิบว่าอยู่หันดอกพี่น้องครับคุยกันต่อรองกันได้ อันนี้มาจากบ้านไหนครับพ่อ
มาน้ำกันนั่นละนั่น
มาจากบ้านไหนน้องอีเตอร์เบอร์เดียวกันนะครับพี่น้องเด้อกับแม่ลูกคู่นั้นโทรมาเลยครับพี่น้องครับ เอา พี่พาพี่พาน้อง ครับผม เอาย่างเบิ้งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้งอันนี้ของพ่อป่ะครับนี่ ของพ่อมาจากตัวครับวันนี้ งบผูเนาะ ตัวใดอีกครับพ่อ
แม่ตัวนึง
กับตัวสาวตัวนั้นเป็นบ่ เอาตัวผูนุ่นๆไอ้สีบดนี่ว่าเท่าไหร่ครับนี่
ว่าจะเอา8,500ตัวละ8,500
ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ต่อกัน
285นี่นะครับพี่น้องครับวันนี้ตัวสาวละพอเท่าไหร่
ได้30,000
30ส่วนเนาะครับเนาะ อันนี้28,500เด้อครับพี่น้องครับตัวผู้เด้อแล้วก็มีตัวแม่สาวจะได้30,000เอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์ไปก่อนนะ
066
066
040
040
8784
8784นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวสาวที่ราคา30,000เบอร์เมื่อกี้เด้อครับพี่น้อง นี่แหละเพื่อน เอามานํกันกับตัวผู้2ตัวนี่ครับพี่น้องเอาอยากจะได้ นี่งัวสาวๆสดๆอยู่โครงสร้างใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องครับ สูงกะสิเกือบ140เด้อครับตัวนี้เด้อ อยากจะได้30,000ถ้วนมาสั่นครับพี่น้องครับ เอา นี่ ถ้าผู้ใดกำลังมองหางัวไปเลี้ยงช่วงเกี่ยวข้าวแล้วนะครับพี่น้องครับก็มาตลาดนัดบ้านหันเพิ่นจะเปิดทุกๆวันพุธนะครับพี่น้องครับ เปิดทุกๆวันพุธ บรรยากาศเปิดตลาดนัดมือแรกครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบไหนนะครับพี่น้องครับก็มาเลือกมาเบิ่งเอาครับผม นี่ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งจุ่มนี่พี่น้อง จุ่มนี่จุ่มนี่ ครับ ไอ้มาจากตัวครับ
10 ตัวครับ
10ตัว อันนี้มีตัวไหนเนี่ยครับ
เดี๋ยวโคมนี่แหละครับโคมนี่ครับโคมนี่
เหลือคมนี่คมลูกผู้นี่แมันบ่ ไอ้คมนี่ว่าไปเท่าไหร่ครับ
47,500ครับ
47,500ด้วยครับเด้อตัวแดงดีที่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้นี่47,500ตัวนี้จักเดือนละครับเพราะ5 เดือน6 เดือนไป ถ้าเกิดนั้นแล้ว5 หรือ 6 เดือนไปตัวนี้
กับประมาณ6 เดือนเนี่ยครับ
ประมาณ6 เดือนนะครับพี่น้อง47เด้อครูนี่พี่น้องอาจจะเป็นงวดลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับเอา แมวว่าท่านผสมที่เนาะตัวนี้ วันนี้ตัวผู้นี่บักงามครับผู้ใดอยาก KF บ่ นี่นะครับพี่น้องครับตัวผู้ตัวนี้เนื้อหนังหนาย่นยุ่ยๆดีละ
เขาให้40,000อาจจะขาย45,000
เพิ่นอยากได้45นะครับมีคนให้40 แล้วท่านเอานะครับเนาะใครกำลังมองหาพอพันธุ์อยู่นี่ก็มีให้อยู่นะครับเด้อ ไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ ครับ ครับ
083-335-2874ครับนี่แม่มัน
ครับผม โอ้ตัวนี้ที่แม่มันน่ะ โอ้นี่นะครับผู้ใดอยาก ทับพอได้ครับปะเนี่ย
ครับพอไอ้ปีศาจแดงครับ
ทับปีศาจแดง PZ130 เบื้องการส่งลูกตัวนี้ให้เนื้อหนังบักหนาแล้วก็แดงดีครับ นี่แหละแม่มันครับพี่น้อง อ๋อ ติดผ้าเบื้องแม่ทางนี้นะครับพี่น้องเด้อ แม่ก็ที่150ได้แล้วล่ะหลังไทยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับอาจารย์มงคลสวัสดีครับ <laughs> นี่นะครับเด้อจากมิตรเชียงยืนฟาร์มถ้าใครสนใจเรื่องของ IVF เนาะ
ครับผม
นี่นะครับมิตรเชียงยืนฟาร์มตอนนี้เปิดแล้วเอาฝาก ในส่วนของมิตรเชียงยืนฟาร์มเนี่ยครับ หลายๆคนก็สงสัยที่ผมลงคลิปไปคลิปหนึ่งครับสงสัยว่า ไข่ใบละ 20,000 เนาะตอนนั้น
ครับผม
ถ้าผสมแล้วน้ำเชื้อเราต้องจ่ายค่าน้ำเชื้ออีกต่างหากใช่ไหมครับ
ค่าไข่นะครับใบละ20,000นะครับค่าฝาก ตัวละ6,000 บาท
ครับผม
นะครับค่าเลี้ยงวันละ150สำหรับแม่ที่เอาไป ฝากไข่ตัวอ่อนนะครับ
ครับ แล้วก็ ถ้าผสมแล้วคือ ถ้ายังไม่ติดอย่างนี้เราต้องซื้อไข่ใหม่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าไม่ติดก็ซื้อไข่ใหม่ครับ
อืม
แต่ก่อนที่เราจะฝากไข่เนี่ยที่เอาแม่ตัวรับมาให้เรานะครับเราจะทำการตรวจท้องก่อนนะครับว่าระบบสืบพันธุ์เขาดีไหมถ้าดีเราก็จะให้เอาไว้ที่ฟาร์มถ้าไม่ดีเราจะให้ส่งกลับคืนครับ
ครับ อ๋อ ไข่ ครับ
เพื่อเปลี่ยนตัวใหม่
ครับคือ
เพื่อผู้บริโภคจะได้ไม่ต้องเสียเงินฟรีครับ
ครับคือต้องเช็คอย่างละเอียดก่อนว่างั้น
ใช่ครับแล้วเช็คระบบสืบพันธุ์ก่อนครับ
ครับผม เดี๋ยวนะครับในส่วนของคลิปของมิตรเชียงยืน IVF Center เนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆจะทยอยลงคลิปให้นะครับก็ถือว่ามีคนสนใจสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์เยอะนะครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหน่อยครับ
ก็008 080นะครับ
ครับ
861 4897นะครับครับผมอาจารย์มงคลครับ
ครับผม ขอบคุณครับอาจารย์มงคลครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับคุณบรรชู
ครับครับสวัสดีครับ สำหรับมิตรเชียงยืนฟาร์มนะครับตอนนี้ก็เป็น
ตอนนี้ได้30กว่าตัว
ได้30กว่าตัวแล้วเอาไปเป็นแม่ตัวรับเนาะ
แม่ตัวรับ
นี่แหละครับเพิ่นก็กำลังเตรียมแม่ตัวรับนี่ไว้หลายเลยนะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้งัวเลือดร้อย ในเรื่องของการทำย้ายฝากตัวอ่อนนะครับซึ่งผมไปทำคลิปมาแล้วก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ นำเข้ามาใส่ในของเมืองไทยนะครับพี่น้องครับ
ต้องเนี่ยเนาะครับนี่
Boonchoo Channel ครับผมครับผม นี่แหละครับผม
โอ้ยได้เห็นแต่อยู่ในคลิปเนาะ
<laughs> ครับแล้วกันผู้ใดสนใจอยากจะได้งัวเดือดร้อยนะครับพร้อมติดทองพร้อมแม่ตัวรับ 160,000 บาทนะครับเด้อท่านผู้ใหญ่อยากจะซื้อไข่ ก็ ใบละ 20,000นะครับเนาะอันนี้พอมาจากตัวครับ
มาสามตัวครับ
เอาตัวผู้เนาะ ตัวละเท่าไหร่ครับนี่จังสิ
ตัวละเท่าไหร่หัวหน้า
ตัวละ23นะครับพี่น้องครับมีงัวเท้า2ตัวนะครับพี่น้องกับงัวแดงตัวหนึ่งเอาหามุมไทยกันพี่น้อง นี่แหละ
นี่นะผมสู้ตะแนว
Boonchoo Channel ครับ <laughs> บ่เห็นหน้าจักเทียดอก
เห็นหน้าจากเที่ยตั้งแต่
นี่ตัวละ 23,000นะครับอันนี้พอมาจากบ้านไหนครับ
จากเชียงเครือครับ
อันนี้ก็ครับ
จากวัดเชียงเครือกาฬสินธุ์พุ่นอำเภอเมืองพุ่นล่ะ
กาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้งัวผูพอพันธุ์เขาขุนนะครับ เอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
095
095
ครับผมไปจำผมไปซื้อโทรศัพท์
ครับผมจำเบอร์ท่านใดนะ 0954921332 นะครับพี่น้องครับงัวผูนะครับเด้อไผกำลังหางัวเขาขนอยู่ติดต่อเป็นไปได้ครับหรืออยากให้เพื่อนหาให้ก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
โอ้ได้ยินเสียงคือกันเนาะครับ
<laughs> คือกันบ่ครับเสียงคือบ่พอเด้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางนี้พี่น้องมีงัวผูอยู่แล้วก็งัวแม่ตัวนี้ เดี๋ยวเอางัวแม่นี่กันของพ่อนี่น่าจะมาทั้ง อันนี้พ่อมาจากโตครับวันนี้
เอามาแม่ก็ลูกขายลูกมันล่ะ
ขายลูกแล้วอันนี้แยกลูกไปแล้วเด้อครับพี่น้องมันนี่เหลือแม่นี่เหลืออยู่เท่าไหร่ครับพ่อนี่
เหลือที่ ห้อง17
47,000เด้อครับพี่น้องครับแยกลูกไปแล้วตัวนั้นเท่าไหร่ครับพ่อ
ไป
ตัวนั้นแม่นบ่
ห้อง
โอ้ตัวนี้38คนละเจ้าเด้อครับพี่น้องครับ38กับ47เอาของพ่อดี47ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
เบอร์โทรของตาบ่มีหรอก
ของตาบ่มีเอาของพ่อเบอร์โทรอย่างครับ
087
087
866
866
7728
7728นะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้ก็ให้ถามราคาให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะก็เปรียบเทียบกันเบิ้งครับพี่น้องกับผมไปถ่ายอยู่หน้าคอกมันคือกันบ่นะครับเนาะ อันนี้ พอเอามาจากตัวครับมื้อนี้3ตัวเอาจังซี่เท่าใดพอนี่ตัวจังซี่ นี่ โอ้อันนี้คนละอันนี้เท่าใดพอนี่25นะครับจังซี่นี่พี่น้องนี่ งัวผูกันเบิ่งในสนามก็สิได้ ราคาต่อรองได้หลายเด้อพี่น้องเด้อเอามีเวลาก็ยังมาหามาเลือกมาเบิ่งเอาครับผม นี่แหละบรรยากาศทางนี้ครับพี่น้องครับ อ๋อเน้นเบิ่งบรรยากาศก่อนคลิปแรกมือแรกครับพี่น้องเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยว ถ่ายคือเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
อันนี้ของพ่อสำราญนะครับจากเพิ่นมีงัวเด้อครับพี่น้องเด้อไปอยากจะได้
ว่าสิ อยู่บ้านอยู่ในบ้าน
แม่นครับบ้าน
บ่ได้เอามามื้อนะ
อยู่บ้านป้าแดงบ้านนนรัตน์นี่แหละครับพี่น้องครับเอา
เบอร์โทรก็คือเก่าล่ะ
พอเบอร์โทรนะครับเพื่อมีผู้สนใจอยากได้งัวได้มีแบบไหนอยู่หั่นตัวนี้
มีแต่แม่สาวแม่มันแม่นั่นแม่ลูกก็มี
เต้จังแม่สาวดิเท่าไหร่ครับอยู่หั่น
แม่สาวก็47กับลูกมดแดง
40ลูกหมดแดงเด้อครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้โทรไปหาเพิ่นครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆอำเภอเมืองครับผม
แม่ แม่หนึ่งทับไป2 เดือน
แต่
ราคา57แม่หนึ่ง47
ราคาก็ถือว่าราคาต่ำๆไปหากลางๆแน่ครับพี่น้องครับ
แม่นแม่นแม่น
เอาอยากจะได้จังก็เลือกเอาครับพี่น้องอยากได้แบบใด
หัวมดแดง ครับ
ครับผม
เบอร์โทร เอาไป
เอาแล้วครับเบอร์โทรแล้ว เดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวผมเห็นของพอแทนนะครับไปถามพอแทนเนี่ยเพิ่นมีงัวมาให้บ่มื้อนี้ มาให้พี่น้องชมบ่เราได้ไป โอ้สงสัยเราบ่ทันได้มีงัวมาครับพี่น้องครับ นี่เด้อ นี่ นี่แหละครับบรรยากาศพี่น้องเอ้า อยากจะได้แบบนี้เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งทางนี่พี่น้อง
แต่มันหากัน
นี่ เบิ่งว่าอันนี้ของพอบ่ครับนี่ เตะโอ้ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวพาเบิ่งแม่แดงๆแม่นี่เพื่อแม่ใหญ่ๆนี่เพิ่นจะว่าไว้เท่าใด คงมาเบิ่งมีตัวผู้น้ำนะครับเด้อเดี๋ยวสิถามเบิ่งแม่แดงใหญ่ๆตัวนี้ ไอ้ครับขออนุญาตถามราคาตัวใหญ่ๆจังซี่นะครับว่าเท่าใดครับนี่ 45,000นะครับพี่น้องครับเอานี่แหละตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้150กว่า155ได้ยัง โดยประมาณนะครับบวกลบเอา นี่ ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้นี่ว่าเท่าไหร่ครับนี่
ห้องอยู่31จ้ะ
31อันนี้มาน้ำกันบ่ครับมาน้ำกันนะครับตัวนั้นแม่นบ่ครับนะ โอ้มาน้ำกันเนาะเอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
087จ้ะ
087
013
013
7361
7361นะครับพี่น้องครับเอา นี่ ที่พายยางออกมาเมืองทางนอกครับพี่น้องครับนี่แหละบรรยากาศ ฟังทางนี้นะครับเนาะ นี่ก็สำหรับว่ามือแรกนี่ก็ พอมีงัวมาให้พี่น้องได้เยี่ยมได้ชมอยู่ครับผมนี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้เดี๋ยวก่อนที่ปิดคลิปผมสิถามราคาตัวนี้ให้เบิ่งนะครับเด้อเพื่อมีผู้สนใจอันนี้เป็นตัวแมงงัวสาวด้วยครับแดงดีอยู่สูงกว่าที่140ได้พี่น้องเอา นี่อยากจะได้จังซี่นี่ว่าเท่าไหร่ครับไป
ว่า49ครับ
49,000สวยๆสดๆแดงดีด้วยครับพี่น้องเด้อนี่แหละอยากจะได้แบบนี้ นะครับเนาะ 47,000ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับมักแบบใดเดี๋ยวสิพาเบิ่งไทยนะครับเนาะ สิม เห็นละเงาหางกันใหญ่เติบอยู่พี่น้องครับนี่ ส่วนไทยหางบ่ดอกนะครับตัวนี้แม่นบ่ครับนี่
ตัวนี้ขายแล้วครับ
ตัวนี้จังซี่เนี่ยขายไปเท่าไหร่ครับ
ขายไป
34,000ตัวนี้หลังตรงดีพี่น้องแม่ปานทองอยู่ดากนี่เห็นบ่ อ่ะใครอยากจะได้ตัวนี้47,000ต่อรองเอาครับ ฝากเบอร์โทรนะครับผม
084
084
675
675
4025
4025อันนี้งัวจากทางไหนครับ
อาจสามารถครับ
อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง
ละเอียดครับ
เอาก็มีหลากหลายพื้นที่แหละครับที่เข้ามานะครับพี่น้องครับ นี่ใครสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ ก็มาเอาครับอาจารย์ในคลิปนี้ Boonchoo Channel ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมก็ขอสวัสดีครับ